ที่เมืองบังกะลอ มีต้นมะพร้าวอยู่สองข้างทางของถนนเยอะมากๆ นั่นหมายความว่าตามข้างถนนก็จะมีร้านที่ขายลูกมะพร้าวเยอะมากๆเช่นกัน ตอนที่เราไปอินเดียแรกๆ เราไม่มั่นใจว่ามะพร้าวที่เขาขายตามข้างทาง มันมีไว้สำหรับดื่มกิน หรือมีไว้สำหรับการทำพิธีกรรมทางศาสนา เช่นการบูชาเทพเจ้าต่างๆ เขาจะนิยมใช้มะพร้าวเช่นกัน มีวันหนึ่งเราเดินอยู่ริมถนนกับสามี เราเห็นร้านขายลูกมะพร้าวอยู่ริมข้างทาง แล้วก็มีคนอินเดียกำลังถือลูกมะพร้าว แล้วก็ใช้หลอดดูดน้ำมะพร้าวอยู่ สองถึงสาม คน เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ เขามีไว้สำหรับดื่มนะ เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิจ๊ะ เรารีบลากสามีไปยังร้านขายมะพร้าวทันที ก็บอกแล้วเราเป็นสะใภ้สายกิน พอเข้าไปใกล้ๆ เราสังเกตเห็นว่ามะพร้าวที่นี่มีลักษณะต่างจากมะพร้าวที่ประเทศไทยนิดหน่อย ตูดมันจะแหลมๆ รูปร่างผอมเพรียว slender มาก ลักษณะโดยรวมดูเหลี่ยมๆ ไม่กลมเหมือนมะพร้าวบ้านเรา เราให้สามีบอกกับแม่ค้าว่าต้องการมะพร้าวหนึ่งลูก เพราะว่าสามีเราไม่ได้อยากดื่มน้ำมะพร้าวตอนนั้น แต่เราร้อนมากแล้วก็เหนื่อย ก็เลยอยากดื่มน้ำมะพร้าว แบบโอ๊ยฉันอยากสดชื่น เพราะว่าเวลาอยู่ประเทศไทย เราชอบดื่มน้ำมะพร้าวมากๆ มันสดชื่นจริงๆ มะพร้าวที่นู่น ลูกละสิบรูปี ณ ตอนนั้นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเปลี่ยนไปหรือยัง สิบรูปีก็ประมาณห้าบาท แม่ค้าก็รับออเดอร์ หามะพร้าวลูกเหมาะๆถนัดมือ หยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้มีดในมืออีกข้างหนึ่งฟันโชะลงไป จังหวะนั้นเอง แม่ค้าก็เอื้อมมืออย่างช้าๆ เพื่อจะไปเอาหลอดที่อยู่ในกระบอก ซึ่งกระบอกที่ใส่หลอดนั้น แขวนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างๆร้านขายมะพร้าวนั่นแหละ แล้วช่วงนั้นน่ะ skill การกินอาหาร street food หรืออาหารต่างๆ ตามริมถนนหนทางของอินเดียของเราอ่ะ ยังไม่มากพอ พูดง่ายๆ เลเวลฉันยังต่ำอยู่ ฉันยังไม่กล้าเสี่ยงต่ออาหารที่ขายตามข้างทาง แต่ที่ฉันยอมซื้อมะพร้าวเนี่ยเพราะฉันเห็นว่าน้ำมันอยู่ในลูก เฮ้ยมันปลอดภัย แต่พอนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ แล้วหลอดนั้นปลอดภัยไหมวะ คราวนี้ความคิดฟุ้งซ่านก็เต็มไปหมดเลยจ้า อินเดียมีฝุ่นละอองเยอะ ทั้งจากควันพิษของรถลาที่แล่นกันขวักไขว่เต็มถนนหนทาง ทั้งจากผู้คนมากมายที่เดินกันตามริมฟุตบาท เหยียบฝุ่นเหยียบทรายจนมันฟุ้งตลบอบอวน ซึ่งฝุ่นละอองเหล่านั้นเราสามารถเห็นได้ไม่ยากเลย มันเกาะติดตามกิ่งไม้ใบหญ้า ตามรถลา บางทีเอานิ้วไปปาดตามรถที่จอดไว้นานๆ โอ้โห ติดเป็นปื้ดเลยจ้า แล้วก่อนหน้าที่เราจะเจอร้านมะพร้าวนั้นเพียงไม่นานนัก ประมาณไม่ถึงสิบห้านาที ฝนเพิ่งตก มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าน้ำฝนมันก็จะชะล้างฝุ่นละอองเหล่านั้นที่เกาะติดตามกิ่งไม้ ต้นไม้ ลงมาโดน หลอดในกระบอกที่แขวนอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ โอ้โห วินาทีนั้นคือกลับตัวก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม จะยกเลิกออเดอร์ก็ไม่ทันแล้วเนาะ ถ้าไม่ดื่มน้ำมะพร้าวลูกนี้ ก็จะเสียเงินฟรีไปสิบรูปี มันอาจไม่ใช่จำนวนเงินที่มาก แต่ก็ไม่ควรเสียไปโดยใช่เหตุ แล้วก็เสียน้ำใจสามีด้วยที่อุตส่าห์ซื้อให้กิน แล้วเราก็กลัวแม่ค้าเข้าใจผิดคิดว่าเรารังเกียจมะพร้าวที่ร้านของเขา เออเอาวะ ดูดก็ดูด ระหว่างที่เราถือมะพร้าวในมือ เราก็แอบดูรูมะพร้าวที่ถูกเฉาะเอาไว้ ด้วยความที่ลูกมันแหลม มันเลียว เรามองไม่เห็นน้ำไม่เห็นเนื้อด้านในเลย เราหันหลังให้สามีกับแม่ค้า แล้วใช้มือเช็ดไปหลอดนิดหน่อยทำความสะอาดนั่นแหละ จากนั้นก็ตัดสินใจดูด รสชาติมันไม่หวานหอมเหมือนมะพร้าวที่ประเทศไทย จืดๆ แล้วก็แอบมีกลิ่นหืนหน่อยๆ คือดื่มได้แต่ไม่อร่อย เราดูดน้ำมะพร้าวไปประมาณ หนึ่งถึงสอง อึก จากนั้นก็ส่งให้สามี เพราะเห็นว่าสามีไม่ได้ดื่มน้ำอะไรเลย เรากลัวว่าเขาจะเหนื่อย เพราะว่าเขาเดินเล่นกับเรามานาน เราก็บอกว่า เธอช่วยดูดต่อหน่อยสิ ฉันดื่มไม่หมด สามีบอกว่าโอเคโอเค จากนั้นก็รับมะพร้าวไปดูดต่อ เฟิร์ด ได้ยินเสียงลมของหลอดที่ดูดกระทบกับเนื้อมะพร้าวด้านใน สามีก็บอกว่า เอ้า เธอดูดน้ำหมดแล้วนี่ หา นี่กูดูดไปแค่อึกสองอึก มึงหมดแล้วเหรอเนี่ย ลูกมึงก็เล็ก น้ำมึงก็น้อย แถมมึงยังไม่อร่อยอีก โอ้ย ฉันละเพลียกับมะพร้าวอินเดียจริงๆเลย